สวัสดีครับ สวัสดีคุณอาทิตย์แล้วก็คุณน้ำนะครับผม ตึ๊ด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  สวัสดีคุณมิกุด้วยจ้า ก็ไม่เร็วนะ ก็ทุ่มครึ่งเหมือนเมื่อวานนะครับคุณอาทิตย์ เท่าเดิมเท่าเดิม อืมฮึ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม กินข้าวแล้วจ้า ไม่กินข้าวมาไลฟ์คงไม่ไหวอ่ะ กินข้าวไปดูไปได้นะครับคุณเกียร์ โอเค พร้อมแล้ว สวัสดีคุณเซว่าด้วยครับ หายดูมาสื่อนัทจิล่าเดชสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับนัทจิล่านะครับ ผมเป็นวิดีโอไลฟ์เกม Tales of Berseria ครั้งที่ 8 แล้วนะครับ ผมหวังว่าจะเป็นตอนจบ ถ้าเกิดวันนี้ไม่จบเนี่ย ก็อย่างช้าก็คงจะพรุ่งนี้นะครับผม แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดรีบเล่นนิดนึงเนี่ย คิดว่าน่าจะจบไหวนะ แต่กลัวถ้าเกิดไม่ดึกมากเกินไปก็จะพยายามให้จบในวันนี้แล้วกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ รู้แล้วว่าใครคือคาโนนุชิ ซึ่งก็เป็นน้องของนางเอกนี่แหละมาเป็นกลายเป็นพระเจ้าของเกมนี้กันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องไปทำการเหมือนกับปลุกเทพทั้ง 4 เพื่อทำการคุมพลังของคาโนนุชิให้น้อยลง และสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยจะไปอยู่ที่ภูเขาไฟแห่งหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปที่ภูเขาไฟนั้นเกิดกันเลยแล้วกันนะ โดยที่เราจะไปที่ท่าเรือเฮลาวิซ่าก่อน Let's go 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 สวัสดีคุณจักรพันธ์ครับ คุณจักรพันธ์วันนี้ได้เปิดฟรีใช่ ผม <laughs> ได้สีทองนะ แต่ก็ได้5ดาวมาแค่ตัวเดียวแหละ ก็เกลือเหมือนกันแหละ แล้วก็เป็นตัวหลุดพิกอัพด้วย ถึงจะแบบไม่ได้เกลือสุด แต่ก็เกลือระดับหนึ่งเหมือนกัน
そうか。
งั้นเหรอ
オリハルコンセーランは簡単に
เซรันโอริฮาเลกอนก็หักง่ายๆเหมือนกันงั้นเหรอ ใช่แล้ว
ああ、やられたのはカノヌシにだが、
ก็โดนไอ้เจ้าคาโนรุชิจัดการนะ
しぐれが相手でも同じだ。
แต่ถ้าเกิดสู้กับชิโกเระก็คงเหมือนกัน อุตส่าห์ตีดาบให้หักอีก
硬いだけではなあ。
แค่แข็งอย่างเดียวไม่ได้งั้นเหรอ ใช่แล้ว
すまなかった。
ขอโทษนะ
柄にもなく無心などとうぬぼれた。
มาหลงตัวเองซะได้
うぬぼれていいさ。
เฮ้ย หลงตัวเองไม่เป็นไรหรอก
お前の腕は間違いなく超一流だ。
ฝีมือของแกเนี่ยเป็นระดับหนึ่งเลย ชั้นหนึ่งเลย
次の方、
ดาวต่อไปเนี่ยก็คาดหวังอยู่นะ
期待してるぜ。
お前は
แกเนี่ย
まだ俺を信じてくれるのか。
ยังเชื่อใจตัวฉันอีกงั้นเหรอ
当然だろう。
แน่นอนสิ
世界のどこにオリハルコンを刀にできる鍛冶がいる。
มันจะมีช่างตีดาบที่ไหนสามารถตีดาบโอริฮาเลกอนได้ล่ะ
そんな名工が何百年も
นักตีดาบที่เก่งกาจขนาดนั้นน่ะ
迷って悩んであがいた末に生まれる刀を
ทำการคิดหนักถึง 100ปีเพื่อที่จะทำการตีดาบออกมา
ってみたい。
ฉันเนี่ยอยากจะทำการใช้ดาบเล่มนั้นดู โดคุโร่ โอ้โห
それとも、
หรือว่า
もうゴーランに勝つのは諦めるか？
ยอมแพ้แล้วเหรอ
諦めた男の顔に見える。
เห็นว่าเป็นหน้าของผู้ชายที่ยอมแพ้แล้วเหรอไง ไม่มีหน้านี่
<laughs> 全く見えないな。
<laughs> มองไม่เห็นเลย
航海は順調だよ。
เดินเรือได้ดีนะ
問題はアルトリウスたちの儀式とやらに
ปัญหาก็คือว่า
どの程度の時間がかかるか。
เวลาในการทำพิธีกรรมของไอ้เจ้าพวกอ r โทเรียสเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหน
アイフリードは沈めの儀式って言ってた。
ไอฟรีดเนี่ยเรียกว่าเป็นพิธีแห่งความสงบ
おそらくカノヌシの力を解放するためのものよ。
คาดว่า น่าจะทำการปลดปล่อย เป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อทำการปลดปล่อยพลังของคาโนรุชิ
だろうな。ベルベットの絶望とライフィセットを食えていない以上、
ในเมื่อมันเนี่ยไม่สามารถกินไลฟิเซตและก็ความสิ้นหวังของเวลเวตได้น่ะ
安全ではない発動すれば。
ถ้าเกิดทำการปล่อยการทำงานออกมาแล้วก็
人の意志が奪われる。
ความคิดของคนเนี่ยจะโดนแย่งชิงไป
そして醜い人の業は静まり、
และ
汚れは生まれなくなりましたとさ。
ความโลภของคนที่น่ารังเกียจจะสงบลง และทำให้สิ่งแปรเปื้อนหายไปอู้ happy ending นะ
めでたしめでたしというわけじゃな。意志が消える。
สูญเสียสติจิตใจไปเหมือนกับผมเมื่อก่อนเลย
昔僕みたいに。何かが来る！
มีอะไรกันจะมา อะไรมาเหรอ โอ้ แมวหาย ขอบคุณคุณน้าที่เตือน เดี๋ยวดูกำลังดูฉากอนิเมะอยู่ นี่ไงพิธีกรรมแห่งความสงบ ทุกคนสูญเสียจิตใจกันหมดเลย นี่เอ้ยไปทะเลาะกันที่อื่นไป เฮ้อ คนทะเลาะกันยังต้องนิ่ง นิ่งกันหมดเลยจ้า คนบนเรือเราก็เหมือนกันสินะ
これは
นี่มัน
領域。
เขตแดน
うん、カノヌチのだ。
ของคาโนนุชิ และทำไมพวกแกยังมีสติอยู่แต่ละคน
意識を奪われた。
สูญเสียจิตใจไป
まだ完全には意識を封じられておらん。
ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ โดนคุมโดยสมบูรณ์นะโรคุโร่
ろくろ、全員殴って目を覚まさせ。
ต่อยทุกคนให้ตื่นขึ้นมาซะ
任せろ。
วางใจได้เลย เรื่องต่อยเนี่ยขอให้เรียก
ああ、一旦近くの港に着ける。
ได้ เอาเป็นว่าไป
ゼクソン港だ。
ที่ท่าเรือใกล้ๆก่อน
頭の中を引っ張られてるような感じがする。
โอ้ย เหมือนกับโดนดึงของในหัวออกไปเลยอะ
気合を入れろ。
เฮ้ย ตั้งสติหน่อย
意識を刈り取られるぞ。
เดี๋ยวโดนแย่งจิตใจไปอีกหรอก
これって。
นี่มัน
あ、ボラードの、
อะ คนที่
あなたは無事だったのですね。
เป็นโบลาดที่ให้พักเรือปลอดภัยสินะคะ
いや、
ไม่
私は無事でいてはいけない。
ตัวฉันจะปลอดภัยคงจะไม่ได้
私は利を貪り、
ฉันเนี่ย
他人を蹴落とし利用した。
ทำการเอาเปรียบคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง
特急手配犯にまで手を貸して、
ข
事業の拡大を
นาดยืมมือของตัวคนร้ายติด
醜すぎる汚れ。
ค่าหัวไว้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจมากเกินไปเป็นบาปที่ไม่สามารถยกโทษให้ได้
許されざる業だ。
เอ๊ะ
まさか。
หรือว่า จะฆ่าตัวตายกันเลยทีเดียว ทนความผิดของตัวเองไม่ได้ โกงคนมากเกินไปหยุดเถอะนะคะ
やめてください。
汚れはなくさなければ。
เมื่อกี้หยุดหรือว่าผลักจ๊ะ เหมือนจะผลักลงไปข้างล่างต่อเลยนะ
私は
สิ่งแปดเปื้อนนี้ต้องทำให้หายไป
死ななければならない。
ฉันจำเป็นต้องตาย
死ななければ。
จำเป็นต้องตาย
死ななければ。
จำเป็นต้องตาย
違う、
ไม่ใช่ค่ะไม่เรื่องแบบนั้นน่ะ
そんなのって。
โอ้โห
死ぬのは勝手よ。
อยากตายก็ตามใจนะ
死ななければならないってのは気に食わない。
แต่ที่บอกว่าต้องตายเนี่ยรับไม่ได้
己が汚れを自覚した者は自ら命を絶つ。
คนที่รับรู้ถึงสิ่งแปดเปื้อนของตัวเองจะทำการตัดชีวิตตัวเองทิ้ง
実に無駄のない断りじゃな。
มันเป็นสัจธรรมที่ไม่มีความสูญเปล่าเลยนะ
舵を奪うどころか生き死にまで押し付ける気か。ふざけやがって。
何が起こってるのか調べるわよ。
จะทำการตรวจสอบว่าอะไรเกิดขึ้นนะ
見たくない。
หรือว่าไม่อยากจะรู้
見たいはずないでしょう。
ไม่อยากจะรู้อยู่แล้วค่ะ
でも
แต่ว่า
それ以上に逃げたくありません。
ไม่สามารถหนีได้อีกต่อไปแล้ว
うん。まずはこの力の影響範囲を確かめる。
เริ่มต้น ทำการยืนยันเขตแดน
ローグレスまで行ってみましょう。
ไอ้แบบว่าอาณาเขตนี้ก่อนว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับ ก็ให้ไปที่โลเกรสก่อนเลย อ้าว มีแวะระหว่างทางอีกเหรอ ทำไมตรงนี้จำไม่ได้
これが沈めの儀式とやらの成果か。
เอาเป็นว่าวาร์ปไปที่โลเกรสเลย
おそらくね。まさしく人間の沈静化だもの。
นี่แหละทำให้เหล่ามนุษย์เนี่ยสงบลง สวัสดีครับคุณจิเซย พอทุกคนสูญเสียสติไปก็จะไม่คิดที่จะทำความชั่ว พอไร้ความชั่วปั๊บก็จะไม่มี
オートも見事に沈静化しとるな。
สิ่งแปดเปื้อนออกมาแล้วก็จะไม่มีโกมะไปนั่นเอง
全部カノヌシの力か。
แต่ทำอย่างนี้แล้วเศรษฐกิจมันจะเดินเหรอ？
まったく大した神様だな。
หืม ตั๋วฟรี10ที่แจกในอาร์คนั้นจับได้อะไรเหรอครับ ได้5ดาวมาตัวหนึ่ง ได้แค่ตัวเดียวแถมหลุดเลทด้วยจ้ะ ก็ไม่ใช่เกลือขั้นสุด แต่ก็ถือว่าเกลืออยู่นะ
意志の残ってる人
คนที่เหลือสติอยู่เนี่ย
いないのかな。
เหมือนจะไม่มีเลย
きっといます。
ต้องมีสิคะ
いるはずです。
ต้องมีอยู่แล้ว มามา
子供の泣き声。
เสียงร้องไห้ของเด็ก หืม อ้าว องค์ชาย มามา กลัวจังเลยอะ มามา
感情を出してはダメよ。
ห้ามปล่อยอารมณ์ออกมานะ
さもないと
ไม่เช่นนั้นแล้วก็
こいつらが。
ไอ้เจ้าพวกนี้น่ะ
パーシバル王子とタバサ、
องค์ชายเปอร์ซิวานแล้วก็ทาบาสะ
意志をなくしてない。
ไม่ได้สูญเสียสติไป แล้วก็มีตัวอะไรบินอยู่ด้วยตัวบ้าเลยปะ
オートの中にコーマが。
違う、
มีโกมะอยู่ในเมืองด้วยไม่ใช่ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยเป็นพูด
こいつは精霊よ。追加とここだ。
大したことなかったわね。
ยังจะจับต่ออีกเหรอคุณจักรพันธ์
まだ意志はあるな。
ยังมีสติอยู่ใช่ไหมทาบาสะ
ええ、なんとか。
เอ๊ ก็นะแต่ว่า
でもパーシバル殿下と女の子が。
ฟาบาทเพอร์ซิวานกับเด็กผู้หญิงเนี่ย
さっきの奴らが連れ去ったようじゃな。
โดนเจ้าพวกนั้นชิงไปแล้วนะอ้าวโดนจับไปแล้วเหรอ
でも私たちを逃がそうとしてくれたのよ。
ฟาบาทเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกเราหนีไปได้นะ
聖寮は感情を残した人間を離宮に集めていると言っていたわ。
เจ้าพวกองค์กรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันทำการรวบรวมคนที่ยังมีสติอยู่ไปที่ราชวัง
王子たちを追うわよ。離宮に何があるのかを確かめる。
จะตามองค์ชายไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
正門はどんな警備が敷かれてるかわからないよ。裏からこっそり行こう。
เอาเป็นว่าแอบเข้าไป